สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านเนาะตอนนี้ก็คือ กำลังมาดูพอเพื่อนกำลัง ทำกลางโต่งนะครับเบื้องข้างหลังครับผมอันนี้ครับบรรยากาศเนาะที่น้ำป่าครับ ขึ้นมายามที่นี่ครับผมวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสองเนาะ
เอาให้ตรงเด้อ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ไปกลางตรง
นั่นเอง คือการกางโต่งนั่นเองพี่น้องโอ้โห อืมซอยซอย กลางโต่งหรือว่าวางกับดักปลานั่นเองพี่น้อง ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ อืม ขวางแห่อยู่ครับ หาอยู่หากินเนาะธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ครับ มองที่ซ่อนไม้มันไม่ค่อยมีอะไรครับที่แบบ หากินได้ครับ ที่นี่แบบอุดมสมบูรณ์มากครับ
ไม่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 
ทับมันเลย มันมีก้อนหินแต่มันยังเข้าได้อะครับทุกคนอันนี้ เราก็เคยทำเหมือนกันนะครับ เอาก้อนหินดีทับมันอะ อันนี้ก็คือเอาก้อนหินตันตันตันเนาะ เพื่อไม่ให้ปลามันเล็ดลอดออกไปทางนี้ได้ จงประตูน้ำ ตรงกลางแล้วก็ให้ปลามันลงตรงนั้นครับ อืมโอ้เข้าเว้ย ทั้งๆที่มันมีก้อนหินแต่มันแต่ ทับไม้ทุบไม้ให้มันเข้ามันยังเข้าได้ครับทุกคน สุดยอดเลยอ่ะ เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาโอ้แรงเยอะ <laughs> ฟ้าแข็งแห้งเนาะ พ่อเพิ่นก็ห่วย ยกก้อนหินใหญ่ขนาดเลย สุดยอด โอ้โหกว่าจะได้กินต้องลงทุน ด้วยแรงเยอะไปนะเนี่ย ลงทุนด้วยแรง โอ้สุดยอด ภูมิปัญญาชาวบ้านหากินแบบดั้งเดิมครับ โอ้ที่นี่สะดวกครับผมมีน้ำเนาะ ที่ว่าอยู่โรงเรียนใหม่แบบว่าน้ำอะไรก็ไม่มีอะครับทุกคนแบบลำบากมาก ห้องน้ำมีแต่ไม่มีน้ำครับ ที่นี่ยังเต็มไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ในน้ำมีปลา หลังจากใส่ก้อนหินใหญ่ๆแล้วก็เอาก้อนหินเล็กๆใส่นะครับ ตั้นให้มันแบบ เอ่อแจบดีเนาะว่าให้มันแบบ ให้น้ำมันไม่มีรูข้างล่างอะครับ ข้างหลุมให้บ่ให้มันออกไปอะครับทุกคน ต้องทำให้มันละเอียดเนาะ เอาทรายเอา เอาทรายเอาหินแห่เนี่ย เนี่ยนะ ควัดทมควัดทมมันเนาะ ควัดแห่ควัดทรายทมมันครับทุกคน เอ้ายังบ่แล้วเนี่ย ทำไม อืมใส่ใบไม้ยัดข้างพื้นมันเนาะยัดข้างล่างมันอะยัด ยัดใส่ข้างล่างมัน เพื่อไม่ให้ปลาเล็ดลอดออกข้างล่างมันนะทุกคน ให้มันแจบดีเนาะ แล้วจะเอาตรงกลางใส่ข้างบนครับ เออเกียมสกลางแล้วทุกคน เออว่าให้มันมานให้มันคือแกว่าซั่น ทางเหนือลงทางใต้ลงทางใต้ขึ้นมาทาง ทาง <laughs> ทางเหนือลงไปทางใต้ขึ้นมาก็ทึกอยู่นี่ว่าซั่น เอ้ยเนาะมื้ออื่นพยายามลุ้นไปนำกันว่ามันจะถึกบ่ถึกเนาะทุกคน อืม ตรงคอตรงกลางแล้ว เอาตอกมัดมานี่ ตอกมัดแน่นๆเลย มัดชนทั้งพุ่น มัดสองโซนเลย ไม่มาแล้วไม่มาแล้วทางล่างเด้อ ต้องใส่ข้างล่างมันอีกครับให้มันแน่นๆครับ เพื่อให้ปลามันไม่เล็ดลอดออกไปได้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือวิถีชีวิตคนบนดอยครับ ถ่ายให้ทุกคนได้ชมได้ดูกันครับ อัดใส่มาแน่นๆครับให้ ไม่ให้มันมีรูนะครับ จะทำให้มันแน่นแน่นๆดีเนาะให้มันแจบดีครับ นีบข้างล่างมันครับข้างปลายมันครับ เพื่อไม่ให้โจรมันขโมยไปได้นะครับ มีซองที่เนาะ เมื่อกี้นะ ที่ทำใหม่ดิอันนี้ก็คือทำเก่าไปแล้วเนาะ ทำมาเมินแล้ว ทำมานานแล้วครับ อันนี้ก็แบบกลางมีสองทีครับผม สองดางครับ เมื่อกี้อยู่ข้างบนครับ อันนี้ก็คืออยู่ข้างล่างครับ โอ้อันนี้เล็กมาก <laughs> ปลาจะเข้าเยอะไหมเนี่ย รอลุ้นไปด้วยกันว่าพรุ่งนี้ว่ามันจะมานหรือเปล่าครับ ว่าจะถูกไหมครับ พรุ่งนี้จะพยายามดูนะครับพี่น้อง ว่ามันจะถูกไม่ถูกครับ อืมมัด ให้มันแน่นๆเนาะ ภูมิปัญญา มาแต่ดั้งเดิมนะครับ ก็คือมีอยู่ในชนบทเท่านั้นนะครับ พี่น้อง จังใดก็ ฝากติดตามให้บ๊อบนำเด้อครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ บ๊อบ อ่าช่องบ๊อบคนเหนือครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ๊อบต่อไปนะครับ ก้อนหินเต็งมันอีกทีครับ พอถ้ามันลุบเนาะ มันมีลุ่มแล้วก็ เอาก้อนหินเต็งข้างบนครับ เพื่อไม่ให้โจรมันขโมยได้ ไม่ให้โจรมันลักลอบ อันนี้ก็คือเราเข้าหรือว่าสร้างเข้ายุงเข้านั่นเองพี่น้อง จะแบบ ปลูกเราเขาหรือว่าสร้างเขานั้นไว้นอกบ้านนะครับ เพื่อป้องกันอัคคีภัยเนาะ ถ้าเกิด ไฟไหม้ในบ้านก็แบบยังเหลือเขาเนาะ เพราะว่าเขามันสำคัญอะ ไฟไหม้บ้านก็ยังเหลือข้าวกิน ก็จะแบบโอ้รังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็แบบดังเดิมเนาะ แอมไม่ฟ้าไม่เหี่ยครับ อันนี้ที่เขาทำอันนี้ใส่อะไม้ด้วยมนๆเนี่ย เพื่อไม่ให้นู่มันขึ้นไปได้นะทุกคน นู่มันขึ้นมันจะขึ้นบ่ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น เล้าข้าว ไม้แปนนะครับ ทำแบบบ้านเลยนะครับทุกคน สวัสดียามเช้านะครับพี่น้องทุกท่านเนาะตอนนี้ก็คือ หกโมงกว่าๆนะครับแล้วก็ไปยามกับดักเมื่อวานเนี่ย กลางตรงนั่นเองหรือว่า ใส่ตรงเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าดีมากครับ พ่อเพิ่นกำลังมายามแต่อันนี้มาลัดก้อนได้นี่ เฮ้ยไปยามตรงเนาะ <laughs> บ่ฮู้บ่ได้เบิ่ง
เอาลงเรื่อยพี่ที่
แน่นพาเบียไปเมื่อกี้บ่ไป อืม อ่ะไปยามเบิ่งพี่น้อง ถึกบ่ ลุ้นไปนำกัน อืมแกะตอกออก แกะตอกแล้วก็ ยกขึ้นเบิ่งเนาะ อืมเอาก้อนหินออก อืม เบิ่งเรื่องถึกบ่
อยู่ได้วัด
โอ้ ถึกถึกถึกพี่น้องโอ้เก็บเก็บ นี่
ท่องท่องลงนี้ท่องลงใจ
นี่นี่ นี่ปลาลาด นี่นี่เก็บนี่นี่
โอ้ไอ้ขี้
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ตึกปู <laughs> นี่พี่น้องถึกเลย ถึกปลานี่
แกเลยจี้มันแกจี้
เก็บ
มันรวยแกมันรวย
ลุ้นไปนำกันเนาะพี่น้องว่าจะถึกบ่ถึก ยกขึ้นเลย
เอาไปตุ้ง
อ่ะลุ้นลุ้นลุ้นไปนำกันเนาะพี่น้องว่ามันจะถือบ่ถือครับ โอ้มันมานเนาะ โอ้ ว้าวถึกปลากระไหลเก็บเก็บว้า
กะ
ถึกปลาใหญ่ๆเลยพี่น้อง
โอกะ
ปลาน้ำ เก็บใส่
อะไร
รักก็ไม่หัน
ปลาอย่างนี้เสียบพี่น้องปลาน้อยๆเนี่ยปลาธรรมชาติเนี่ย
กะมาจากนี้
โอ้ถึกถึกอีหลีถึกอีหลีพี่น้อง ว้าว โอ้ย โอ้ตะแหงกินอยู่ดอกโอ้ได้หลายเติบ
ได้หลาย
อืมได้หลายเฮ้ย โอ้ได้เท่านี้เนาะพี่น้องมกกินก็โอเคอยู่ดอกพอกินอยู่ดอกเนาะ คาบหนึ่งก็ได้ มันๆเนาะ ใส่ซองทีอ่ะ ซองด่าง หลังจากยามตรงแล้วแล้วก็กลับเนาะพี่น้อง อันนี้แหละที่ชีวิตอยู่ ป่าอยู่เขาเนาะอยู่ บ้านนอกบ้านนาหาอยู่หากินแบบธรรมชาตินะครับกุมตนเองไปวันๆเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันไม่มีตลาดขายนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมจงมีแต่ความสุขสมหวัง ดังปรารถนา ความเจ็บอย่าได้กับใครอย่ามีเนาะใครมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจฝาก subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บอบนำเด้อครับ กราบขอบคุณมากๆครับผมสำหรับทุกๆกำลังใจจากพี่น้องทุกท่านเนาะ ขอบใจหลายๆสบายดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย